เอ้ยมันสนุกอะไรพิทเมย์เนี้ยมันอันสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
อันแรก
อะไร
พีรูดพี่พีรูด
อันแรกอันแรก
อันแรกก็ดี
ขอได้ไหมฟอร์จูนคาวอ่ะ
<laughs> ถ้าถ้าลงแรงจริงจังผมว่าถ้าฟอร์จูนผมไม่มาสองสามผมไม่เล่นเว้ยถ้าลงแรงจริงจังสองสี่สองห้ามันเอ้สองห้าสองหกมันช้าไปแล้วอะต้อง
ตัวอะไรเกิดไม่รู้
ผมก็ฟอร์ต่อพี่
สองสาม มันกาก ต้องสองสามเท่านั้นอะสองสามคือจุดที่รับได้
ผมว่าผมสนใจคอมเนี้ยพี่พี่สอนผมเล่นได้นะ
เร็วอะไรพี่ ปิงขึ้นอย่างเดียวเลย
คอมอะไรปื้ม
ไอ้ขุนพล
คุณพ้นไหน
เอ่อผมอยากได้โชเช่นอ่า
ไม่มีโชเซน
ขุนพลเลยนะมีการเล่นมินนินารีเลยนะ
ไม่มีเนทลีโว้ย
วู้
คุยกับกูปะเนี่ยก่อนอื่นเลยคือมึงคุยกับกูหรือเปล่าขึ้นเวลเหมือนเดิมครับ Player Fortune ต้องขึ้นเวล ตอนสามหนึ่งเสมอนะครับ Force Support เอ้ยผมอยากเล่นอันเนี้ยผมอยากเล่นเทม support ตีบอะน่าจะสนุกดิ
พี่ผมโยโรผมโยโรละเจอกัน
นี่แน่เวลหกเหรอหยิบมาสองคนไอ้ควายมึงเห็นไหมน่ะ
ใช่ เห็น แม่งเอ้ยเหี้ย
อันนี้ผมเป็น support Thief ใช่ไหมครับ ถ้า support Thief เราควรใส่ใครใน comp ไอเฮียนาดีโลนี่วะแจ็คเหรอเอท็อกปะผมว่าเอท็อก
Nakama.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เมื่อเมื่อวานไอ้แคทบอยหยิบไปเนี่ยมาขึ้นเวลหกเราก็เจออาเซียแบบเมื่อกี้แล้วก็ตายเพราะว่า augment อันที่สองมาด่านห้า
เอา
โอ้โหด่านห้าเลยเหรอ
เออ แล้วมันไม่มี augment อะแบบคนอื่นเขาก็มี augment แบบ augment augment บางอันมันก็จะเหมือนให้ value ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมแต่ augment ที่เน็ก
เออเวลอัพอะไรอย่างงี้
เออแบบที่เน็กมันหยิบมามันแค่แบบค้างเวลเอ่อ fast เวลหกเฉยๆอะ แค่ fast เวลหกแล้วพอไม่มี augment อันที่สองมามันก็ช้าไปเรื่อยๆช้าโดนอาเซียแน่อืมไม่ใช่ไม่ใช่
ที่สองไม่ตาย
คืออะไรพี่นี่
อ่านดีมึงไม่ได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเลย
เปล่าพี่ตัวใหญ่มันทำอะไรได้อะ
มีมีอะ
อ้าว
ไร้สาระไอ้เหี้ยอันเนี้ย ก็เอาเมาส์คลิกบนซ้ายที่เป็นรูปก้อนเมฆกันปะที่มันเขียนอะทุกคนตัวใหญ่ขึ้นกันนะ
มาแล้วสี่บาทผม
ตัวอะไรวะเราเร็วลง
ลิเลีย
เฮ้ยโหดรีบลงต้นเกมเก็บชื่ออะไรเดี๋ยวรอดู augment สองนะว่าได้อะไร นี่คือจุดที่เราควรจะ start Fortune นะครับก่อนดับรวมแรกถ้าไม่ได้ก็อย่าเล่น
โยโร
ก็ถ้าไม่ได้ก็อยากเล่นก็เล่นนะแต่ผมแนะนำให้แล้วนะว่าอย่าเล่น
ตอนนี้ไม่รู้แล้วทั้งนั้นเล่นมั่ว
ไอแม็กไม่ดูคลิปนากามะ ทายปื้มไปดูด้วย
ไม่ผมดูละมัดอ่าภัยพิบัติอยู่พี่แป๊บนึง
ช่องตัวเองไหมนะอันนี้โปรโมทช่องตัวเองไหมนะที่เพิ่งลงไป
เออโอ้โหมันยังไม่มีด้วยพี่ผมตัดมาสองปีแล้วยังตัดไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวน้องก็เมนหรอกเซตใหม่เหรอครับ
โทษที
ปื้มเล่นเซตใหม่เหรอครับ
เนี่ยตัวไม่ใหญ่จังวะเดินหา item ไม่เจอ
ถ้าได้ฟอร์สผมต้องเอาฟอร์สให้นาใช่ไหมถ้าผมข้ามไปวอลลีแบร์มันต้องมีเซนนาอยู่น้องมันมีคนเล่นไหมผมเช็คก่อนเอ้ยมีคนได้ไอ้ Wandering Trainer แล้วมันได้ตาฟอร์จูนมานี่หว่าไม่มีนี่หว่าไม่มีคนเล่นมีปิงแล้วมีอาร์ปิงไหมครับเพิ่มเขาถาม
ฟอร์จูน
ไม่มี หืมอยากจะชักมีดดาบมาฟัน
ไอ้คนเวลหกมันมีสี่บาทกันหมดเลยไอ้ที่นี่มีเคนไอ้เน็กมีลิเลียที่นี่มีเคนผมควรเล่นจริงเหรอผมว่าไม่น่าเล่นปะเพราะว่าผมไม่เจอเซนนาเลยอะไอ้รีโลเซนนวยหัวคา
เล่นห้าบาทแทนพี่
ขึ้นไม่ถึงกันดิ <laughs> สัส
<laughs>
ดูเลือดดีควายแพ้มาสามสตีกโอ้ยแพ้ไม่หยุดที่ออกเมนิกากว่ะตีฟโกฟซัพพอร์ตความเก่งติดลบไม่มีอะไรมากสโลนจากคนเป็นปลาไล่นี่ผมเล่นอะไรวะ ไม่ต้องโนเลยเฮ้ยใส่ผิดตัวคนนี้หาสี่บาทเล่นดีกว่า
ผมว่าหาอยู่เนี่ยพี่น่าจะเล่นแอด
มันไม่มาเลยอะตัวที่เราจะโล
ผมก็ไม่มาเลยพี่ฟอร์จูนอ่ะไม่ได้เล่นสักที
พี่รู้สติห้าผมพี่
ของกูควายโง่มึงขึ้นไปหกเองไงโง่
โอ้ แต่อาร์เมนผมมันบวกเอฟพีอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมผมรีทิ้งไม่ได้ใช่ไหมรี
ไม่ได้เออเอกได้อะไรมา
ผมผสมจูกอไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> บอกแล้วมันเลือกไม่ได้น้อง
เจอกูสองจูเกาหนึ่งลาบาดอนมา
ไอเนี่ยเราได้ item support อีกจริงๆผมอยากตลกด้วยการหยิบอันกลางเอ้ยอันกลางมัน Lucky Glove นี่ว่าเอาดิเพราะว่าเรามีอ่ะแล้ว Lucky Glove จะใช้กับ Thief Glove อันนี้ยังไงอะ what
เออนั่นดิ
ไม่รู้ว่ากูวิทยาศาสตร์
ไอพี่ลองลงในทองใหม่ลงในทองตัวใหม่
ไม่ไม่รอรอเธอหน้าก็ได้
อืม
ไม่แล้วมันจะฉลาดยังไงอะคำถาม
ธงถ้วยเงี้ย
เบอคือ item support มันไม่มีฉลาดอยู่แล้วหรือเปล่า
เวลาใส่ตัวหน้าแบบจะให้ของที่เป็นของแท็กมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วใส่ตัวหลังก็ต้องได้ธงถ้วยตลอดดิธงถ้วยควิกซิลเอออะไรวะไอ้ต้านซีซีอะไรพวกนั้นอะแบนชีเนี่ยคือมันคือ
แมนชี
Lucky Glove ใช่ไหมครับแล้วไอเนี่ยมันเป็น Thief Glove Thief Glove support ผมก็เลยอยากรู้ว่าแล้วมันจะฉลาดยังไงถ้าไข่เขาใส่ซินด้าสองโชจินหนึ่งคุนสู้นะไอ้เหี้ย
ไล่เร็วๆอ่ะ
อ๋อมันมีมี Trash to Treasure มันยังไม่ได้ใช้นี่มันจะฉลาดยังไงสุ่มอะไรปุ๊บเราจะรู้ได้ไงว่ามันฉลาดวะ <laughs> คำถามหลักเลยนะจะรู้ได้ไงว่ามันฉลาดอันนี้วิทยาศาสตร์ที่ไม่มีคำตอบป่ะครับเนี่ยดูเหมือนว่าวิทยาศาสตร์ครั้งนี้จะไม่มีคำตอบสำหรับเราฉันจะรู้ได้อย่างไรว่ามันฉลาดถือว่าเป็นคนละชื่อหรือเปล่าเพราะไม่ได้ชื่อ Thief Glove อ่าแล้วอย่าง Thief Glove แสงอ่ะมันชื่ออะไรนะอะไรรัสเข้าอะไรสักอย่างมันยังฉลาดเลยหรือมันไม่ฉลาดปะผมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่พี่
อ้าวเหรอไม่ฉลาดเหรอ Thief Glove แสงใน Lucky Glove อะนะฉลาดปะ
ตะกี้โกฟเหรอน่าจะถ้าติ๊กพวกแสงไม่ชัวร์แฮะ
เออหมายถึงว่า Thief Glove แสงใน
แต่
Lucky Glove เนี่ย
แต่แต่ของออนอะอย่างนั้นแหละ
ไม่นี่ไม่ของออนฉลาดปะ
ก็ฉลาดนะพี่แต่อาจจะไม่มาก
ไอ้ปื้มเขาบอกมึงฉลาดแต่ไม่มาก
อย่างเราก็ฉลาดไงพี่
กู
นี่ใครว่าโง่อะ
ผมไม่ได้พูดนะ
แรงเกิน
ไม่อักเมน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 อย่าอะไรดีวะ
ลองอีกสักอันครับไหนๆก็พิษเมล้วนแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นล้วนหรือเปล่า
อ๋อมันมีโกได้
ถ้าเกิดอีกอันผมต้องหยิบอะไรตีบโกแซง
เรียกว่าสองลาบาดอนหนึ่งจูเกาหรือสองจูเกาหนึ่งลาบาดอน
หนึ่งจูสองลาถ้าเกิดอยากแรงๆสองจูไม่แรง
จัดไป
แล้วปื้มมีกี่จู
กาจู
ฮะ
ปื้มมีกี่จูครับมันหลับเหรอวะ
อืมเขา democracy อยู่หรือเปล่า คือประชาธิปไตย
ผมต้องเล่นอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ ไอ อี เออมอร์กาน่ามีสเกล เอ ดี ไหมน่าจะไม่มีเลยยังไม่มี
อืมไม่มีเลยพี่
ทางแม่งกูใส่อีเหมือนเดิม
ก็คือกิเหมือนกัน
รอเล่นเวลแปดอะ โยเนะคุณสูงออกคนนี้เอาเวลอัพมาเนี่ยเวลอัพหกช่อง
ฮะ
อันต่อไปได้ได้ตังค์ไง ตังค์ร้อยหนึ่ง
ชนะไปเลยครับลดราคาสุ่มใหม่หนึ่งทองเป็นเวลาสามรอบไอ้เชี่ยยอหลิกนี่แม่งโคตรทีเผลอเลยใครเล่นรีโลแม่งโลหมดตัวไอ้เหี้ยกูบอกเลย จริงมันคือมันคือเคาะมันคือมันคือทีเผลอนะเว้ยอันเนี้ยแบบเฮ้ยเชียเอาแล้วอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยกูค้างเวลหกพอดีโลแม่งเลยอะไรตีฟแสงนับแน่นอนแต่ตีฟออนไม่ชัวร์แต่ support เนี่ยไม่นับนะครับผมสุ่มไปเรื่อยอะ เฮ้ยเฮียอะไรวะนะสองลาบาดอนอ๋อเลือกออกเมนไม่ได้วะ
เออเลือกไม่ได้พี่ แล้วในวงล้อเมื่อกี้มีแต่มีแต่ล็อตให้หยิบผมก็เลยไป
อยากเล่นว่างานเนี้ยแอดวอตคอร์ดอะดูสนุกเดียว
มันโยโร่ไปนะ
หรอเลือดมึงที่สองอะนะ ยูโรไงวะ
พี่ ของผมเยอะ
มันไม่รู้ว่าพี่มองว่ายังไงก็เก่งอะต่อให้มันสุ่มออกเมนต์มามันไม่ค่อยมีอะไรแย่ๆนะเว้ย ยกเว้นได้แบบไม่ใส่ของ
ไม่ ถ้าพี่ไม่เจอสี่บาทแบบพี่ก็จบไปนะ
แล้วไงมันก็เจอแล้วไปไอ้เหี้ยสตาร์ทเวลหกนะเว้ยไม่ใช่สตาร์ทห้าสตาร์ทห้าไม่เท่าไหร่สตาร์ทหกเนี่ยมีโอกาสเจอมากสุด
เมื่อไหร่จะได้แอด
กูจะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยผมต้องเล่นอะไรวะเนี่ยกูจะขึ้นแปดกูไม่เล่นเจ็ดเยอะขึ้นแปดไม่ได้น้องเป็นพิษเมย์ทำกูระเบิดเงี้ยโอเคมันจะได้จำไว้ว่าไอ้ที่นี่กากเกินนะครับ support ตีโคผมควยเลยนะ เหี้ยมันสุ่มธงกับล็อกเก็ตวะ ตึงวะ
ของดีของดี
ในเมื่อกูขึ้นเลเวลไม่ได้กูโลแล้วไอ้แล้วของเซนนาผมก็ไม่มีอ่ะ
โยน ไอ้เคาน์เตอร์มันนี่จังว่าด่านนี้
ผมต้องการคุณ
เมื่อไหร่จะได้แอดเนี่ยเฮ้ย
ของนางผมอย่างกากไอ้เหี้ยใส่แล้วคนคอไปแล้วเอาอะไรไปแล่งอ่ะน้อง
โหพี่ของพี่เยอะอะ
ใส่แต่ตีโฟไปควาย
พี่ดูของผมดิตัว damage มีแค่ตัวเดียว
เข้าเอ็นเอิร์ฟ รีคอมบูเลเตอร์รีแม่มดิเอ้ย เฮ้ยได้นี่มาผมได้สี่บาทสองดาวเฮ้ยแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ห้าบาทด้วยเคเคเค ไปดิน้องปึ้ม ได้อาเซียได้ไซลาสได้หลีซินได้ทิทนา อ่าคนก็คือผมต้องต้องถอดนี่ให้อาเซีย ถอดนี่ให้หลีซินขึ้นเวลก่อน อีละ drive ผมไปไหนหมดวะควิกซิลต้องเอา เอ่อผมต้องลง เจอไอ้ปื้มจะตดมึง
ดาเวน
เหม็น
เดมาเซีย
เอาขายไปแล้วเฮียมานั่งได้ตัวนึงขายไปแล้ว <laughs> อย่างน้อยเรามีอาเซียตีโกบเราได้สี่บาทไทยนะอ๋อไซรัสกับลีซินลีซินเก่งนะผมชอบนะ อย่างน้อยเป็นดากอนลอดอ่ะอยากเติมดากอนลอดเยอะๆอือในช็อปมีอยู่ไม่ซื้อช่างมัน
ครับผม
ที่อาเซียมีไดหนึ่งไดสองก็ไม่ได้ต่างคุยเลยหรอกอาเซียเพื่อเปิดไดสองไม่ได้โอ๊ย
อะไรพี่
ทำไมพี่ไม่ซื้ออ่ะ
เรื่องกู
โอ้โห
ลอยกันเพลินละมึงตานี้
เจอแน่เฮียตัวหน้าของมึง
<laughs> ลอยกันเพลินละมึงตานี้ ทรงละ จริงง่ายสุดผมเบี้ยวไปไอ้นี่ง่ายสุดนี่หว่าดูลิทหกอะ ไม่อะผมก็บอกนี่ผมเก่งหรอ
หมายถึงฟันน่ะเหรอ
Exalted Exalted นี่ใครวะ Nautilus อเฟฟันหล่อคือเลย
ไม่ใช่เหรอ
แล้วกูลอยทั้งซ้ายและขวานี่ลอยไปเลย
บินไปแล้วคนหนึ่ง
<laughs> ทำไมอาเซียมันหมัดหมัดมันสุ่มบูบัฟให้วะ กูต้องด่าใครเนี่ย
หาเกมพี่
เกมสวาย
เมื่อไหร่ลิเลียจะสองดาววะ
ประมาณร้อยยี่สิบนะ
ยังอีกเหรอไอ้เนี่ย
ยังเลยพี่
มีคนแตกไปหนึ่งมีคนแตกไปหนึ่ง
ผมโลอยู่ไม่เจอสักตัวเลยไม่ได้มาตอนด่านสองไม่ไม่เจออีกเลย
พี่เป็นนักรีคอมบูเลเตอร์ไอ้เน็กได้อะไรมาที่มันสุ่มให้สุดท้าย
แพนโดล่า ของดีของดี
ไม่เก่งเลย
ยุดเล็ดชิบหาย ไอ้ตัด
โอเคพอจะเข้าใจได้
ของดีเฮียอะไรมึงสแลมไอเทมเละเทะหมดแล้วบอกของดี
เดี๋ยวผมขายลิเลียทิ้งแม่งเลย
ผมหยิบหมัดนะผมอยากได้ตีโก้ไปกันนะ
โอ้เกือบหยิบผิด
ร้องของดีไอ้ตัวเองสแลมไอเทมไปหมดแล้ว
เนี่ยนะสลิวก็ไม่ได้ซะด้วยไม่เอาฮอกเมาดีกว่านี่ผมมีอินโวเกอร์เพิ่มอีกตัว
บวกเท่าไหร่ละสี่
อินโวกสี่
ชีอาเซียนาชอบริเวณของกลายเป็นแทงไปแล้ววะหมัดเราต้องเก็บไว้ใช่ไหมครับอันนี้เหลือวอร์ม็อกอาจจะต้องวอร์ม็อกบริเวณอะไรทำหมัดหมัด ไป ไม่ได้ในเรียคู่อาเซียหรอครับดาบทรายตึงๆครับสุดยอดเลยครับเจบอยเน็กนี่หว่าไอ้เน็กมึงลอยตัวอะไรอ๋อลอยตัวหน้าลอยตัวหลัง
แล้วตัวหน้าดิพี่
กูลอยตัวหลังซ้ายขวา
ผมไม่วางซ้ายขวาดิผมวางไว้ตรงนี้ผมวางไว้ตรงระหว่างกลางอะ
อะไรไม่รู้กูเตือนไว้ก่อนว่ากูวางตัวหลังซ้ายขวา โดนไซรัสกูต่อยเน็กปกปักปกปัก
ผมชนะหมดอะ
เก่งหรือเปล่าน้อง
ขนาดดาวเดียวแล้วเนี่ยที่อะไรอี
อะไรกะยืนในแอ่งน้ำเพื่อจับปลาเอ้ยนี่ไม่เคยเล่นอ่ะไหนอ่ะไหนไงไหนไงไหนไง
คืออะไรอะ
ยืนเร็วยืนเร็ว ยืนเร็วยืนเร็วไหนอ่ะ ไหนอ่ะไหนปลา
ไม่เห็นไหมพี่
นี่ไงนี่ไงปลามาแล้วแล้วทำเคนมันไม่เห็นเลียเราเลยพี่เห็นทำเคนมันเลียมาตรงกลางเดียวเลย ใช่ป่ะเห็นเห็นเห็นเหมือนกันว่าทำเคนอะ
นั่นแหละพี่
เออ
คือมันไม่เห็นเลียไปตรงที่ตรงที่ปลาอยู่เลย เฮ้ยแกแอนิเมชันทำเคนที่น้อง
งง
คืออะไรวะ
ทำเคสมันเลียอยู่ที่เดิมอะแดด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 ลูกแก้วทองได้อะไรวะ
แต่ได้ของนะ
จ่อ
แค่แค่เนี้ย
ได้เชนเวสไอ้สัส
ฮะ ไอ้ก็ตอนโค้กอันเดียวมึงมึงไม่ต้อง
ได้ได้ชิ้นหนึ่ง
กูได้เชนเวสอันหนึ่งแค่นั้นอะ
ให้กูก็ได้ทั้งนั้นนะ
โอ้
ไม่เป็นไรพี่ผมมีแพนโดล่าไอเทม
<laughs> ผมเล่นเก่งกว่า
เออผมหมุนได้
ไดน่ามันชอบสุ่มล็อกเก็ตจังเลยล็อกเก็ตธงถ้วยนะสุ่มได้ชิ้นเดียวทำไมลูกแก้วทองก็ลูกแก้วทองโดน nerf ไงครับ คือลูกแก้วทองอันเก่าอ่ะ ถูกเพิ่ม value เป็นลูกแก้วลุงเออ แล้วลูกแก้วทองนะปัจจุบันอ่ะก็จะคล้ายๆลูกแก้วซิลเออ มันโดน nerf ไงเพราะมันมีลูกแก้วลุงไงครับ เอาหมอนี่เวลเจ็ด เอ้า เดี๋ยวนะมันเอาเวล up มากับบวกช่องแต่โลเวลเจ็ด อืมสุดยอดไปเลย
สองร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
อะไรนะ
ไอคิวติดลบอะ
ไอเด็กหมิ่นเขาอีกแล้ว
โหพี่มันจะแตกแล้วนะดูดิ
กูจะแตกกูยังหนียื้อไม่ได้เลย
เนี่ยผมภูมิใจกับพี่ผมมีลิเลียสองตัวแล้ววะ
มีอะไรนะ
ลิเลียสองตัว
<laughs>
ตัวหน้าผมสองดาวหมดแล้วไอ้เหี้ย
แล้วมาแล้ว เอ่อหกสิบสองบาทขึ้นเวลผมรอขึ้นเวลรอบหน้าที่เหลือเราเหลืออะไรโอเคเราได้หมัดหมัดอีกอันหนึ่ง หมัดหมัดใครวะเอาโซ่ไปก่อนแล้วกัน
เนี่ยอันนี้หกตัวแล้วพี่
ใครนะ
อันนี้หกตัวลิเลียสองตัว
มึงทำอะไรมึงโรยไอ้นี่สามดาวก็
ผมจะหาลิเลีย นี่แต่หนึ่งดาวก็เก่งว่ะ
ถ้าข้างหน้าสองดาวเยอะไปละข้างหน้าสองดาวเรื่อยๆเป็นงั้นแหละ
สองดาวหมดเลย
มันก็ spam damage ให้ได้เรื่อยๆ
แต่ข้างล่างผมต้องสามดาวเลยถ้างั้นนะ
สลัดผมไปไหนแล้ววะตายหาป่ะ ชีต อาเซียเลิกสุ่มบูบัฟที่เหี้ย
มานาตั้งเยอะทำไมสุ่มหมูบับอะ
โง่ไอ้เหี้ยสุ่มจังเลยบูบัฟอะกูเคยได้โชจินจากอาเซียเนี่ย
Stick to the plan.
อาร์คเลียว อ่ะ ก็ให้ลากันให้ขวานวะ
นี่เขาเล่นลิเลียเหรอวะดูหน่อยดิ แม่งเอ้ย
คาใจเหรอ
หมดตัวเนี่ยไอ้เหี้ย ผมหมดตัวแล้วพี่ไม่เจอสักตัว
เด็กคาใจเอ้ยแล้ว ผมจะยืนให้เอ้า กูจะเล่นลากันกูไม่ได้เล่นซาย่า ไอ้เหี้ยเอ้ยเออว่ะแล้วซาย่ากับลากันตีโป๊มันจะสุ่มยังไงวะ ขอขออย่าเพิ่งตายได้ป่ะเกมอย่าเพิ่งตายได้ป่ะผมขอพิสูจน์อีกรอบนึง โอเคยังอยู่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  อยู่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 คือผมอยากรู้ว่ามันมันเปลี่ยนฉับพลันเลยเหรอไอ ซาย่าลากันตีโกปอะคือตอนเนี้ยมันเป็นไอเทมซาย่าแล้วผมวางเป็นลากันนะ ถ้ามันเปลี่ยนเลยนี่ระบบโหดจัดเลยนะ ไม่เปลี่ยนนี่ แสดงว่านับครั้งแรกที่เราลงว่าลงเป็นซาย่าหรือลงเป็นลากัน ผมต้องผมต้องลงเป็นลากันระบบไม่จีเนียสเลย
พี่ไม่ใช่ผม
เหี้ย
Some call me evil. Shall I prove them right?
แต่เวลกาจริงวะเนี่ยทำไมเจอห้าบาทตัวเดียวอย่างเนี้ย
เปอร์เซ็นต์น้องน้องต้องการอะไรไปอาทูริสดากอนแลดเอ้ยดากอนลอนเอ้ยดากอนหลอด
ฮะ
ไปหมดแล้วสมองสมอง โดนฟอร์จูนดักมากไป
แต่เราเมื่อกี้เปลี่ยนเอาเราที่ผมดึงขึ้นดึงลงอะนะ ทำไมเรานี้ไม่เปลี่ยนให้ นี่ผมเล่นโคตรเก่งว่ะรีคอมบูเลเตอร์ว่ะ มึงโดนสามบาทสองดาวสองตัวกูเปลี่ยนเป็นสี่บาทอะ แล้วกูไม่ทำอะไรเลยนอกจากขึ้นเวล
ไม่รู้แต่พี่โดนสี่บาทหนึ่งดาวผม
พีบกบ พีทไหนอะ เอ้ยเอ้ยอะไรไงมีจริงว่ะเฮียวิเฮียแต่มันมีตาอาทูริสด้วยว่ะผมว่ามาเอาตาอาทูริสดีกว่า ได้เกาะต้านทานเวทสี่สิบห้าหน่วย
ของผมแล้วมันรู้แต่พี่เจอแอนนี่ผมแน่แอนนี่
มา อาทูริสสี่
แอนนี่บุยเซอร์
เซอร์นี่เซอร์ยังไง
ยังไงดีอะคิดไม่ทัน เฮ้ย
Into the dark!
ผมภูมิใจเหลี่ยมสองดาวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะลาการพ่อมึงอ่ะเฮ้ย เอาเปลี่ยนให้นี่นี่ไง
Here I come.
ไม่ลาการพ่อมึงใจแอนเซเลเยอร์ ไอ้เหี้ยคุยกับกูก่อน ช็อตโตมาเต๋ มึงช็อตโตมาเต๋กับกูก่อนอะไรคือลากันใจแอนเซเลเยอร์ หนานี้ไอ้ลาบาดอนนี่ผมเข้าใจได้นะไอ้ใจแอนนี่คืออะไรวะเนี่ย แรงๆมาเลยครับ เฮ้ยแต่เมื่อกี้เกมเปลี่ยนให้นะครับพอผมดึงลากันมาเป็นซาย่ามันสลับให้เลยนะ พี่ลักกี้โกแม่งฉลาดเกินว่ะไอ้เงี้ย
ของดี
ไอ้ค่ายคนนั้นให้ดีพี่อยากเล่นอาเตียสองดาว
แบบดึงลงมาเป็นซาย่าแม่งก็เป็นซาย่าให้ ลากันเป็นตัวเวทโอเคก็มันเป็น damage เวทไงครับ ท็อปโฟปะเนี่ย โอ้โหสบายสบายว่ะรีคอมบูเลเตอร์แบบที่ ของจริงเลยคนเนี้ยไอ้แม็กเล่นเฮียอะไรเบเฮมอสหกกะไม่ตายแล้วมั้งไอ้สัตว์
โคตรหนาเลยพี่
<laughs> กะไม่ตายแล้วเบเฮมอสหกสรุปมันเปลี่ยนให้นะสมมติผมดึงลากันลงมาฟึบนี่ไงเดี๋ยวดิเดี๋ยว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 
ได้เลยพี่ละกัน
ไม่ใช่ซาย่าพ่องสอง red buff คืออะไร
เอาใส่กันได้ใช่กันก่อนเอางี้ดีกว่า
เอ้ย red buff ใส่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
สองอันอ่ะนะ
ใส่ได้ใส่ได้
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ blue buff ถ้า blue buff ใส่ไม่ได้
อ๋อ
สุ่มอะไรให้กูอะ
Legends are told in word and deed.
ไอ้เหี้ยเกมแม่งสุ่มไปเรื่อยกูบอกเลยนะคุยกับกูดิ ลาการพี่ใจแอนอีกแล้ว นี่ผมว่าลาการคือตัว damage ว่ะ ไม่ต้องออกแล้วของแท้งไงแบบ
แต่แอนคิวเบอินสล็อตเนี่ย
<laughs> เจนสองรอบนะลากันนะ
เออของดี
อันนี้บอร์ดใครเนี่ยบอร์ดไอ้แม็ก สู้กูได้หรอแม็ก
น่าจะไม่พี่
สู้กูได้หรอรู้จักลากันแดนเตเลเยอร์ปะ
หนัก ตัวละครเยอะและ item ก็เยอะอีก
ก็เวลเท่ากันน้องตัวละครเยอะอะไร
พี่ดู item พี่
อี กูเดียตีลากันไม่เข้าเลย <laughs> เอาหมดตีทหารทรายน้อง เมื่อไหร่ผมจะยิงสักทีเฮ้ยอาเซียยิงไปไหนไอ้แม็กเห็นอาเซียกูยิงป่ะเมื่อกี้
ยิงทหารไงเมื่อกี้มันยิงทหาร
เห็นพี่ยิยิงพื้น
เฮ้ยน้องตัวห้าบาทน้อง วายวายอยู่ยิงพื้นไหลแดด โหลคุย
นั่นโซสมาร์ทนะ
คุยกูดิเฮ้ยคุยกูก่อน ไอ้เหี้ยที่พื้นขาวสะอาดเลยนะ
กวาดลานอ่ะ
ไอ้เน็กลากันลาบาดอนการเบเกอร์
นี่มันแม่แจ๊ดแล้วเหรอ
ผมว่าลากันไม่ใช่แทงแล้ววะ ผมมีกิฟโกปะไม่มี ใครบอกว่าลากันคือแทงผมตีปากนะ
Burdens of the past.
ขอ สองดาวตัวหน้าตัวใหม่เลยใครก็ได้ ฮัลโหล วู้คงเหรอ วู้คงแทนใครวะที่ผมคิดช้าอีกแล้ว
My journey.
ผมต้องการตัวมาแทนชื่อเฮียอะไรเนี่ยวอลเลย์แบร์วอลเลย์แบร์กับไซรัสอะ จะเอาออก ไม่ได้เปลี่ยนนะพี่ ไอแม็กอาเซียพี่ไม่สองดาวเดียว
คนเล่นเยอะเลยพี่
เยอะเฮียมีมึงกูสองคนไหมเหรอ ไอเน็กยาเฮ้ยสู้บ่อยเน็กได้เว้ย เชื่ออัตอัตทุลิสโอพีวะ <laughs> ก่อกระต้านเวทสี่สิบห้าหน่วยทุกตัวเนา สองดาวหน่อยดีข้างหน้าใครก็ได้อ่ะเออออนเนี่ย ออนใส่อันนี้ ถึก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  อูเดีย
I channel the spirits I feel closest to.
ก็เติมลิงเลย
Stick to the plan.
We have a plan?
ลิงคิ ลิงเจาะเวทนี่ประโยชน์อะไรวะเนี่ย damage แม่ง เอ ดี ด้วยสัตว์ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ผมอยากเติมลิงเพราะว่าเราจะได้เศษสามนะครับ แล้วก็อาเซียรอเปลี่ยนเป็นใครก็ได้สองดาวด้านหลังอะ ไอเดียสองดาวเวยสองดาวไอ้เหี้ยใครก็ได้ เฮ้ยคนดูอาทูริสโอพี ไอ้เหี้ย มันมีใครตีผมเข้าบ้างเนี่ยผมถามจริง
This is necessary. I never rest.
เอ่อเซต
Wouldn't wish my fate on anybody.
นี่ใครไม่เล่นแล้วไม่เอาเนาแล้ว เซตอีก ตัว
Wouldn't wish my fate on anybody.
Art is empty without empathy.
โอ้ยไม่มีใครสองดาวสักคนน้องไอ้เน็กยา
ผมอินโวหกพอเลยแบบผมอินโวหกละ
พี่สู้ไงอ่ะ เอาไอ้ที่นี่ก็เล่นอาเซียนี่หว่าแต่
ผมมาสู้พี่ยังไงก่อน
อาเซียสามคนเลยนี่หว่าตายไปแล้วเหลือสองคน
ไม่ผมเพิ่งได้อาเจียเมื่อกี้
เอา ออนเติมของ ตีของเติม อุ้ยไดนาผมตายก่อนอุ้ยผมตายนะเนี่ยไอ้นี้เก็บพึ่งยังไม่ตายเลยยี่หกหรือยี่หกตายวะ
หลังที่หายแน่
ไม่ตาย
เดี๋ยว
พี่ตายไงพี่
ไอ้หลากกันไม่ตาย
แล้วหน้าหายไปหมดวะไอ้เหี้ย ให้ลายไว้จังไม่ใช่ละ
ไอเรียผมขายไปแล้วเด็ผมหยิบวูคงก็ได้วูคงผมเปลี่ยนอันนี้ได้อะไรอะได้ story ไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยต้องหยิบต้องทำเป็นอะไรวะถ้าแปลงต้องแปลงเป็นโคดลี่อะแต่ว่ารอบหน้ามันชิ้นใหญ่ช่างแม่งหยิบคือผมอยากได้สองดาวไม่ใช่หรอกตอนเนี้ย ขอสองดาวสักตัวไอ้เหี้ย
Legends are told in word and deed.
โอ้ my god สองดาววันไหนอะ
I never rest.
โอ้ย คือกูต้องยอมสละเว่ยไปนั่งวาดรูปอะนะรอบหน้าผมเจอคนนี้แค่ลากันก็ไม่สองดาวคือคนตอนนี้ damage หลักมันอยู่ที่อาเซียกับมอร์กาน่าใช่ไหมครับ ผมว่ามอร์กาน่า damage หลัก แต่ว่าอาเซียเนี่ยผมรอเปลี่ยนเป็นใครก็ได้สองดาวเว้ยไอลิเลียเว้ย ใครก็ได้ อุ้ยแพ้ปะเนี่ย โอ้โหแพ้ว่ะไอเน็กพี่สู้บอร์ดนี้ไม่ได้เอาไอเน็กตบให้ละสวยมึงตายไปเลยโอ้ยสองดาวน้อยน้อง เซตสองดาวแทนใครโอเคนี่ออกไป โอ้โห เกม เออมา โดนลากันกูสองดาวมานี่ ผมไม่เอาผมผมไม่ไม่ไม่ทำลากา ไม่ทำซาย่าเป็นลากันด้วย เอ้ยไม่ทำลากันซาย่าด้วย ลากันนี่แหละ the best
โอ้โห เย้ย
อืมดู
เร็วเลย
the best ลากันดู <laughs> ลากันนี่ the best ลาบาดอนอุ้ยลากันตาย มาดิ มาดิออนยังอยู่ออนเติมของ เติมของ
สู้พี่ไม่ได้
ฉีดเอ้ยเฮียเออ ออนอู้ ไอ้เน็กมันลุ้นเกิน
โลแอนนี่สามดาวดีกว่า
น้องถ้าอย่าทำแบบนี้
ไม่เจอหรอกพี่ไม่เจอหรอกเดี๋ยวผมไปหาเปลี่ยนตัวเล่น
ลากันแรงๆเฮ้ยผมว่า Altruist สี่คือคือสิ่งนั้นว่ะผมว่าผมได้คลิปเดี๋ยวผมนำปกลากันก่อน แต่เรามีเจาะเวทแล้วว่ะแต่ผมไม่รู้จะใส่อะไรมอร์กาน่าก็อันนี้แหละ Altruist สี่ไอ้ที่แล้วมันหันหลังทำไมวะเออใช่
Art is empty without empathy.
เว่ยตัว
Art is empty without empathy.
โอ้ไม่เจอว่ะไอ้นี่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
ไอ้เหี้ยเว่ยพี่ก็ไม่สองดาวที เราเล่นกันอยู่สองคนเราก็ไม่มีใครสองดาวนะเว่ยก็ไม่สองอาเซียเฮียนี้ก็ไม่สอง อาเซียกูได้จากรีคอมแล้วกูก็ไม่เคยได้เพิ่มอีกเลยอะ
เออ
แล้วมันไม่รีซินกู double บัตเตอร์บัตเทอร์เตอร์วะ
ของหายไปเลย ของดีพี่
ลาการเอาให้เร็วอาทูลิสบึม ฉีด โดนอาเซฟโอ๊ย หมอก็นั่งอยู่หมอนั่งอยู่น้อง
เชื่อผมเปลี่ยนเป็น Mythic ห้าผมภาพเปลี่ยนไปไกลเลยว่ะ
ไม่ได้ใกล้เคียงอุ้ยเวยสองเฮียกูได้เปลี่ยนตัวละครแบกสักที
ไปไกลจัด
เออไปรุ่นพี่เวยเอาให้หน่อย ไอ้คิดกว่าผมจะได้เปลี่ยนตัวละครแบก นี่เป็นเวยเวยน่าจะตึงกว่าเดิมครับโหของลากัน ที่ในของลากันมัน แสบอะแสบคักๆอะน้องน้องเตรียมโดนยังอะน้องเตรียมยัง
กดย้อนไปเลยไหม
<laughs> ลาบาดอนคาวกาดอะ แล้วดูเวยดูเลยดูเวยโชจินลาบาดอน วู้ <laughs> นี่อาทูริสสี่เก่งกว่าคนดูถึงว่าแม่ง nerf เอ้ยไม่มันไม่ได้ nerf แบบมัน nerf อาทูริสสามสี่เท่าเดิมก่อกับต้านทานเวสสี่สิบห้าหน่วยดูบอร์ดในเน็กนี่ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
ภาพเปลี่ยนไปเลยอะ
แล้วเว้ยยิงใครน้อง ไอ้นี่ห้าบาทยิงใคร
รวมตัวคนตาบอดพี่ลองเล่นดู
เฮ้ย นี่ตัวละครห้าบาทรวมตัวคนตาบอดไปเนี่ยเว่ยฮิวเพื่อน อาทูริสสี่เท่ากับชื่อเก่งสัตว์คนดูอาทูริสสี่อ่ะเชื่อมันคือคอมแบบเล่นคนเดียวอ่ะผมเข้าใจเลยโอเคผมเข้าใจแล้วว่า ว่าทำไม dev dev พยายาม nerf ลากัน ผมเข้าใจละคือพอลากันไปเล่นกับอาทูริสสี่อ่ะแม่งแบบอ้าวแบบอ้าว อ้าว มันฆ่าไม่ได้อะครับแบบศัตรูฆ่าลากันไม่ได้แล้วลากันก็ลดความเสียหายศัตรูแล้วลากันก็แรงขึ้นจาก item อีกโอ้โหบ้าบอคอแตกอะสรุปลากันไม่ใช่ตัวแทงใช่ครับอย่าไปใส่ของแทงให้มัน ใส่เป็น fighter เวทให้มันดีสุดผมให้อะไรวะอันนี้นี่ผมให้สูตรลากันกันเบดกันเบดโมเรโล <laughs> อย่าไปปะกันเบดโมเรโลคาวกากันเบดโมเรโลลาบาดอนกันเบดโมเรโลจูกันเล็ต
ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้